นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่
Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ อยู่กับบวยและพิธีกรจาก Super Trader คุณก้องค่ะ
ครับผมคุณหมวยก็สวัสดีวันจันทร์นะครับผมก็กลับมาพบกับ
ค่ะ
Super Trader เช่นเคยนะครับรายงานผล
โอ้กำลังแข่งกันอย่างเมามันเลยนะ
ใช่ครับในรอบ2 Battle นั่นเอง
ค่ะ
นะครับผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วตลาดขึ้นไป test 1,300 จุดนะครับเช้าวันนี้ก็มีย่อลงมานิดหน่อย
ค่ะ
นะครับก็ต้องไปดูกันว่านักลงทุนในโครงการเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปชมกันเลยฮะ
ค่ะ เพราะว่าแน่นอนว่าทุกสัปดาห์ต้องมีคนแพ้และคนชนะนะคะ
ใช่แล้วครับผมต้องบอกว่าในรอบนี้เช่นเคยคุณหมวยเป็นรอบ Battle นะครับผมก็ผ่านไป3สัปดาห์แล้วนะครับผมเรามาอยู่กันที่ตารางนี้แล้วนะครับผม
ค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ
ใช่แล้วครับผมครับก็เราจะหาผู้ชนะในแต่ละสายเนี่ย4 ท่านนะครับผมเพื่อเข้ารอบ
ค่ะ
final ต่อไปนะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าคะแนนผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีมเข้ามากันเหลือกี่คนแล้วตอนนี้ไปดูกันเลยครับใช่แล้วครับผม
ค่ะ จาก 128 คนนะคะจากทั้งหมด 4 ทีมนะคะ
ใช่แล้วครับผมเลย
ส่วนทีมที่เหลือก็จะตกไปที่ทีมนินจานะคะ เรามาดูกันหน่อยค่ะ
ครับผม
เพราะว่า โอ้โห แต่ละสัปดาห์ที่จะบอกว่าหายใจรดต้นคอกันเลย
ใช่ครับผมโอ้โหมีการสลับขึ้นตลอดใช่แล้วคุณหมวย
นะแซงกันไปแซงกันมา บางทีมก็มีจำนวนคนเข้ารอบมากขึ้น บางทีมก็ลดลง
ครับผม
โอ้โห ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
เรามาดูกันที่ตารางนี้ครับคุณหมวยผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้ารอบ Battle ในสัปดาห์ที่3นั่นเอง
ค่ะ
ผ่านไป3สัปดาห์แล้วฮะ Day Trade Hunter ครับเข้ารอบมามากสุดนะครับตอนนี้เหลือ5ท่าน
เหลือ 5 ท่าน
ในสัปดาห์ที่ 4 นี้
ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผ่านเข้ารอบแต่ละทีมก็ประมาณ 10% ของทั้งหมด
ครับผมใช่แล้วครับผมไฟเรอร์แชมป์เก่าผ่านเข้ารอบมาทั้งหมด31ท่านตอนนี้เหลือ4ท่านฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็คิดเป็น 12% นะคะ
นะครับผมก็ยังรักษา ลำดับไว้ได้นะครับผม
ค่ะ
อันดับ3 Phoenix ครับผมเข้ามาทั้งหมด22ท่าน
เข้าน้อยนะทีมนี้น้อยที่สุด
ตอนนี้แต่ว่าเหลือ6ท่าน
โอ้มิน่าล่ะตัวเลข NAV อัตราการผ่านเข้ารอบในแต่ละทีมก็เลย
ใช่ครับผม
สูงเป็น 27% เพราะว่าเขาเข้าน้อยแต่เขายังอึดนะคะ ยังคงอยู่ได้มากที่สุด
ใช่ครับแสดงว่าเล่นตามแผนได้ดีมากทีมครูไก่นั่นเองนะครับผมคุณหมวยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
Wave Rider ครับจากพี่ปุ๋ย
ของทีมครูปุยนะคะ
28 ท่านผ่านเข้ารอบมาทั้งหมดตอนนี้เหลือแค่1ท่าน
ว่าเหลือคนเดียวเองเหรอคะประมาณ 3% เองนะคะโอ้ได้ยังไงทำยังไงกันดีคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ทีมที่ตกรอบไปเยอะๆนี่ทำยังไงคะ
ต้องบอกว่าอย่างทีม Wave Rider เนี่ยเหลือ1ท่านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตกรอบไปทั้งหมดนะ
ค่ะ ยังมีโอกาสใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเขาอาจจะสะสม NAV เข้ารอบได้อีก8ท่าน
ค่ะ เพราะว่าคนที่ตกรอบจากการ battle ไปเนี่ย ก็จะไปสะสม NAV การใครที่
ใช่แล้วครับผมคุณหมวย
NAV สูงสุด 8 คนไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรก็ตาม
ครับ
ก็จะมีสิทธิ์เข้าสู่
final
รอบ final นะคะเราก็ต้องตามลุ้นกันอีก
ใช่แล้วครับคุณหมวย ใช่แล้วครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เราก็มาลุ้นกัน
แม้ว่าคุณจะพลาดในการ battle แต่ว่าก็ยังมีโอกาสอยู่
ใช่แล้วครับ ก็ตามลุ้นกันในสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผม
ค่ะ ค่ะน่าสนใจมากๆเลย
อันนี้เรามาดูอีกทีมหนึ่งที่ร้อนแรงเช่นเคยครับผม
โอ้โหทีมนี้เนี่ยแข่งกันดุมากเพราะว่าตกรอบไป 128คน
ต้องบอกว่า ใช่ครับอยู่ในทีมนี้
ที่เหลือตกหมดเลย
700-800 ท่านนะครับนักลงทุน
700-800 คนนะคะ
Ninja Assassin นั่นเองโดยโค้ชเป็กนะครับผมต้องมาดูว่าอันดับหนึ่งนะครับผมจาก
ค่ะ
Fire Warrior ทีมเก่า
ค่ะ
นะครับผมนำโด่งมาเลยครับ 53%
คุณผู้ชงนะคะ
นะครับผมอันดับที่ 2 ตามมาด้วย Wave Rider ครับผม
คุณไพโรจน์ค่ะ
40.98% ครับผมอันดับที่ 3 นะครับจาก Day Trade Hunter ครับผม
คุณวีรยุทธ์นะคะ
37.31% ครับผมและอันดับที่ 4 นะครับผม Fire Warrior อีกแล้วครับผม 33.57% นะครับ
คุณจิรวัฒน์ค่ะ
ครับผมและอันดับ 5 Wave Rider ครับ 32% นะครับก็ตามเข้ามากันติดๆนะครับเบียดเบียดกันมาเลย
ค่ะ คุณปิยพงศ์ ก็ขาดทีม
Phoenix
ฟีนิกซ์ไปของโค้ชไก่
Phoenix อาจจะไป รอลุ้นใน Battle แล้ว
ค่ะ
ไม่รู้นะครับ
ก็ที่แน่ๆคือถ้าเกิด5คนยังรักษา performance ให้เป็น top 5 อย่างเงี้ยก็คือมีโอกาสที่จะเข้ารอบ
ต้องบอกว่าทีมนินจาเนี่ยเราเอา 3 อันดับแรก
ค่ะเอา 3อันดับแรกนะคะค่ะ
นะครับผม ใช่แล้วครับแต่ Top Gainer เนี่ยเราให้ดูว่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนที่กันขนาดไหนนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็แซงกันไปแซงกันมานะคะแต่ก็
ใช่แล้วครับในกลุ่มผู้นำ
ต้องรอดูว่าจะมีม้ามืดมาหรือเปล่านะ
ไม่ง่ายนะครับคุณหมวยนักลงทุนกว่า
ค่ะ
700-800 คนคุณขึ้นมาอยู่5อันดับได้ในตลาดแบบนี้
ค่ะ
ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผม
แต่ก็ต้องลุ้นกัน จนถึงอาทิตย์สุดท้ายเพราะว่าบางทีถ้ามีม้ามืดแบบแซงวืดขึ้นมาก็มีเหมือนกัน
ใช่แล้วครับเดือนกุมภานี้ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับผม
ค่ะ
เราไปดูกันอีกหนึ่งตารางครับ
อันนี้สำคัญมากๆเลยจากผู้สนับสนุนของเราค่ะ
DW28 ครับผมจากบริษัท Macquarie นั่นเองนะครับรับรางวัลกันทุกเดือนเช่นเคยนะครับผมของเดือนนี้จะเป็นใครจากที่
ค่ะ
1 Wave Rider 42% นะครับผมโอ้โห
ค่ะคุณยศวรรณนะคะ
มาแรงทีเดียวนะครับอันดับที่ 2 ครับ Phoenix ครับผม
คุณจราวินค่ะ
28.96% ครับผมอันดับ 3 Fiverr อีกแล้วครับผม 28% ครับผม
ค่ะคุณทิติคมนะคะ
และ ครับผมอันดับ 4 และอันดับ 5 จาก Phoenix 15 และ 11% ตามกันมาติด
ต้องบอกได้ว่า ทั้ง5คนนี้ก็ถือว่าไม่เบา
ๆใช่แล้วครับในตาราง
สามารถ
Derivative
ลงทุน Derivative Warrant ได้โดยติด
ครับ
Top 5 แล้วก็ผลอัตราตอบแทนก็ถือว่าสูงมากโดยเฉพาะคนแรก 42% เลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วครับก็ลุ้นรับรางวัลจาก Macquarie กันได้นะครับ
ค่ะ
DW28 นั่นเองครับคุณหมวยนะครับ
ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เป็นยังไงคะบรรยากาศ
ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้ว
ค่ะ
Battle เนี่ยเรามีเวลาให้ 5 สัปดาห์
ค่ะ
นะครับผม สัปดาห์นี้ก็จะได้รู้กันแล้วว่าเหลือใครกี่ทีมเท่าไหร่บ้างนะครับผมต้องรอลุ้นกันนะครับผมต้องบอกว่าเข้มข้นทีเดียวตอนนี้ตลาดก็ค่อนข้างผันผวนนะครับก็มีดีดขึ้นมาบ้างตอนนี้ก็ย่อเล็กน้อยนะครับก็ต้องไปดูว่านักลงทุนในโครงการจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ติดตามได้นะคะ
ที่เว็บไซต์ supertrader.co.th นั่นเองครับและก็แฟนเพจ Super Trader Thailand ครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube นะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่